สวัสดีครับ ผมปิ๊กเฉลิมพลนะครับ จากเพจ Sale Land House YouTube Sale Land House นะครับ วันนี้จะพามาดูที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ อยู่ที่ตำบลสมอแขอำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลกครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 นะครับ ที่ตั้งแปลงจะอยู่ที่ เลย โกซีรีสอร์ทนะครับโกซีรีสอร์ทจากถนนเส้น 126 เนาะเส้น 126เส้นหลักจาก ช่วงระหว่างสี่แยก วัดสกัดน้ำมันไปสี่แยกอินโดจีนครับ แยกจากถนนเส้น 126 มาถึงหน้าแปลงเนาะประมาณ 200 เมตรนะครับ 200 เมตร นะครับ แล้วก็แปลงเนี้ยข้อดีของแปลงนี้ก็คือ จะอยู่ติดกับ ไม่เชิงว่าติดเนาะทำเลหน้าแปลงเนี่ยถ้าออกมาจากหน้าแปลงเนาะสมมติเป็นบ้านเรานะแปลงเนี้ยออกมาจากหน้าแปลงจะเห็นโกดัง J&T J&T ใหญ่มากนะครับโอ้โหใหญ่ใหญ่และอลังการเนาะ
Okay.
แล้วก็แยกมาจากถนน 126 ไม่ไกลนะครับ ประมาณ 1-200 เมตรนะมาถึงหน้าแปลงเนี้ย แปลงนี้ต้องบอกว่ามีเนื้อที่นะครับ มีเนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 60 ตารางวานะครับ 60 ตารางวา แล้วก็ ที่แปลงนี้อยู่เนี่ยตรงหน้านี้เลยเนี่ยอันเนี้ย จะเห็นวิว J&T นี่แปลงนี้จะเป็นต้องบอกว่าเป็นทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนา
Okay.
เป็นทุ่งนา มีหน้ากว้างอยู่ที่ 40 เมตรนะครับ หน้ากว้างแปลงนี้เนาะนี่จะให้เห็น ทิวนาสวยๆเลย นี่ ตอนนี้เจ้าของที่กำลัง ทำนานะครับ แต่แปลงนี้ถือว่าใกล้ถนนหลักมากๆเลยนะใกล้ถนนเส้น 126 มากเลย เหมาะที่แบบว่าจะทำเป็นบ้าน หรือว่าจะทำเป็นตรงนี้ก็มีบ้านคนนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีบ้านคน เหมาะทำเป็นบ้านทำเป็น ไร่นาสวนผสมเนาะทำเป็นโคกหนองนาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเหมาะแล้วก็อยู่ใกล้ถนนหลักครับ แล้วก็มาดูแปลงนี้หน้ากว้างแปลงนี้อยู่ที่ 40 เมตรนะครับหน้ากว้างแปลงนี้อยู่ที่ 40 เมตร ด้านซ้ายของแปลงอยู่ที่ 87 เมตรนะครับ แล้วก็ด้านหลังแปลงด้านหลังเลยนู่นนะเนาะ ด้านหลังเลยจะประมาณ 36 เมตร แล้วก็ด้านขวาอยู่ที่ 104 เมตรนะครับ 104 เมตร จะบอกว่าแปลงนี้จะเป็น สี่เหลี่ยมคล้ายๆสี่เหลี่ยม คล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะแต่ว่าก็ จะแหลมแบบ แหลมแต่ว่าแหลมไม่มากนะครับ เกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวจะมีภาพประกอบในโดรนเนาะภาพประกอบในโดรนว่ารายละเอียดของแปลงนี้เป็นยังไง นะครับ เนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 60 ตารางวา ประกาศขายที่ตารางวาละ 4,000 บาทเนาะ ก็จะเป็น ราคาทั้งหมดเป็น 4,640,000 บาทนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็
Okay.
ถ้าใครสนใจยังไงเนาะสามารถ add QR code Line Facebook นะครับ ได้ที่ขึ้นที่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากสนใจยังไงก็โทรมาได้เบอร์ที่เบอร์ 063 772 7706 นะครับ เป็นเบอร์ผมติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็
Okay.
ฝาก คุณผู้ชมนะฮะกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ช่อง YouTube Sale Land House ให้ผมปิ๊กเฉลิมพลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอลากันไปก่อนติดตามกันใหม่แปลงต่อไปนะครับ จะพาไปดูที่แปลงสวยๆที่ไหน กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ